สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่นะคะ ในช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้เราก็พามาหาพี่หนุ่มนะคะ ที่บ้านยี่สิบหลังนะคะ วันนี้ก็มาหลังฝนตกนะคะ ฝนก็กำลังหยุดตกหยุดตกใหม่ ๆ นะคะ วันนี้ ก็มาไม่ทันปูเกตนะคะปูเกตน่าจะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ พี่หนุ่มครับ พี่หนุ่มครับ เอาไม่ครับเลยนะคะ ไม่ครับเลย วันนี้คุณแม่มาคนเดียวนะคะ วันนี้ น้ององุ่นก็ขึ้นไป เอาสมุดหนังสือที่โรงที่ในเมืองนะคะ ที่ห้องห้องพักนะคะ ก็เลยมาคนเดียวนะคะ วันนี้ พี่โก้ทำอะไรเอ่ยพี่โก้ ก็อย่างที่บอกไว้นะคะ คลิปที่แล้วว่า จะพามาดูตำหนิของพี่หนุ่มนะคะ ก็ตำหนิของพี่หนุ่มจะอยู่ที่ใบหูด้านขวานะคะ ใบหูด้านขวา จะเป็นรูนะคะ รูรูกลมๆค่ะ ก็ใหญ่พอสมควรค่ะ แต่ปูเกตไม่อยู่นะคะ วันนี้ว่าจะให้ดูตำหนินะคะ ก็เลยให้ดูไม่ได้นะคะ แต่เราก็ได้ถ่ายภาพนิ่งไว้อยู่ค่ะตำหนิที่ของพี่หนุ่มหนึ่งจุดก็คือมีที่ใบหูนะคะ ใบหูข้างขวา เป็นรูนะคะ ในตัวรูปพรรณนะคะหูเป็นรู ส่วนพี่โก้ก็ไม่มีตำหนินะคะ พี่โก้ไม่มีตำหนิมีแต่พี่หนุ่มหนึ่งเชือกนะคะ ของพี่คำน้อยก็น่าจะไม่มีนะคะ จะเดินผ่านไปได้หรือเปล่าเนาะพี่หนุ่ม จะเดินไปหาพี่คำน้อยจะไปได้หรือเปล่าเนาะจะต้องเดินผ่านทางนี้นะคะ เพราะว่าทางนี้ใกล้พี่หนุ่มเกินนะคะ น่าจะเกิดอันตรายค่ะ ถ้าเดินใกล้มากๆค่ะ อ่า น้องบิ๊กซีกำลังเจ๊บิ๊กซีกำลังอาบน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ พ่อควานนะคะ อาบให้นะคะ นี่ก็บรรยากาศหลังฝนค่ะ ใบหญ้าพื้นดินก็จะชุ่มชื่นค่ะ นี่พี่โก้ค่ะ พี่โก้ของเรา วันศุกร์กับวันเสาร์นะเดี๋ยวแม่จะเอาผลไม้มาให้กินนะครับ โก้ครับ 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 อันนี้ก็มีหูขาดนะคะ ข้างซ้ายนะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงตำหนินะคะ ก็ตั๋วรูปพรรณของเจ้าของเก่าไม่ได้ลงตำหนินะคะ พี่โก้ก็น่าจะมีตำหนิที่ใบหูเหมือนกันค่ะ แต่เป็นข้างซ้ายนะคะ แต่รูใหญ่กว่าพี่หนุ่มนิดนึงค่ะ รูที่ใบหูนะคะ สูงกว่าพี่หนุ่มนะคะ พี่โก้ของเรา วันนี้ก็พามาเยี่ยมสามหนุ่มสามมุมค่ะ เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ก็ขึ้นมาไม่ได้ค่ะ ร่มชั่วคราวของเราก็ได้ขาดแล้วนะคะ ตอนนี้ ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซ่อมหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ก็ยังขาดเหมือนเดิมค่ะ เป็นยังไงเนาะพี่คำน้อย โอ้ยังร้องเสียงเหมือนวัวอยู่เลยนะคะนี่ ยังร้องเสียงเหมือนวัวอยู่เลย ก็พรุ่งนี้นะคะจะมาเอาดินทรายกลบให้พี่คำน้อยนะคะ วันนี้ผู้ช่วยเราไม่ได้มานะคะ วันนี้ มาคนเดียวนะคะ ถ้ามีพี่คำน้อยมีบ้านก็คอกน่าจะไม่แฉะค่ะ อันนี้ก็คือแฉะมากนะคะ ตอนนี้ ก็คะแนนของเราก็ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย คะแนนนะคะ เราก็จะยกเสาให้พี่คำน้อยในวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะ สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ที่จะถึงนี้ เราจะให้พ่อตุ้ยนะคะ เป็นคนมายกเสาให้นะคะ ก็จะจัดพิธีแบบง่ายๆค่ะ ก็ไม่ได้เชิญแขกมาเยอะค่ะ เพราะว่าเราต้อง อ่าประหยัดงบไว้สร้างบ้านนะคะ ให้พี่คำน้อยนะคะ ประหยัดงบไว้ไปซื้อเหล็กนะคะ มาไว้นะคะทำหลังคาให้พี่คำน้อยนะคะ เราก็จะขายผลไม้ออนไลน์ในวัน ศุกร์เสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ สองวันนะคะที่เราจะขาย ก็ได้ไปติดต่อช่องพี่เป๊ปซี่นะคะ ให้ช่วย อีกหนึ่งแรงนะคะ เราต้องรอให้พี่เป๊ปซี่หายดีก่อนนะคะ ถึงจะไป ไลฟ์สดขายอาหารอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เราจะไลฟ์อยู่ที่บ้านพี่หนุ่มนะคะ ก็สำหรับแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดที่ช่วยอุดหนุนผลไม้เรามาแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆคะแนนที่ มอบให้พี่พายคำน้อยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เสาแล้วค่ะยังขาด โครงเหล็กนะคะ โครงเหล็กแล้วก็ค่าช่างนะคะ แล้วก็ค่าสันไทยค่ะ ก็ยังขาดอีกเยอะค่ะคะแนน เมื่อไหร่จะหายดีครับพี่คำน้อย จะได้ไปอยู่ใต้ร่มไม้ จะได้ออกเดินสักที อาการอย่างนี้ภูเก็ตก็ไม่ไม่กล้าพาไปอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ก็ได้อยู่แต่ในคอกนะคะ ตอนนี้ เหล็กข้างหน้าก็เริ่มบุบแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยร้อนค่ะ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยค่ะ แต่ว่าจะแฉะนิดนึงค่ะ ของพี่คำน้อยนี่ไม่มีตำหนินะคะ ในตัวรูปพรรณ เจ้าของไม่ได้ลงตำหนิไว้นะคะ แต่ช้างเด็กเกิดใหม่ไม่มี ดี เอ็น เอ นะคะ ในสมุดในสมุดตัวรูปพรรณยังไม่มี ดี เอ็น เอ นะคะ มีแต่ช้าง ที่อายุเยอะนะคะ ที่จะมีรหัส ดี เอ็น เอ นะคะ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้มาแต่เมื่อวานนะคะ นอกนั้นก็มาทุกวันนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ ก็คุณแม่ก็พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ อาจจะลงคลิปบ้างไม่ลงบ้างก็ต้อง ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ คอยติดตามคลิปของเรานะคะ พี่โก้มองอะไรเนาะ เดี๋ยววันศุกร์กับวันเสาร์จะเอาผลไม้มาให้กินครับ ผลไม้หวานๆ พี่โก้นี่เดินใกล้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ทำใส่นะคะ ก็คุณแม่ก็เคยเลี้ยงมานะคะ เคยทำความสะอาดเคยอาบน้ำให้นะคะ ตอนที่คุณพ่อยังอยู่ก็เลี้ยงคนละเชือกนะคะ คุณพ่อก็ดูแลพี่หนุ่มส่วนคุณแม่ก็ดูแลพี่โก้นะคะ โอ้แฉะมากเลยนะคะทาง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาฟังตำหนิของพี่หนุ่มนะคะ แล้ว คลิปหน้าเราจะให้ดูนะคะ ว่าอยู่ตรงใบหูตรงบริเวณไหนนะคะ มาวันนี้ก็ตั้งใจจะให้ดูค่ะ แต่ว่าภูเก็ตไม่อยู่ค่ะภูเก็ตกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะคะ และฝากโครงการทำบ้านของพี่พายคำน้อยด้วยนะคะ ช่วยแวะมาอุดหนุนผลไม้ของเราด้วยนะคะ ผลไม้ของเราจะ ขายในวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ